นายอำเภอเกาะสมุย ประชุมเตรียมจัดงานปังปุริเย่ฟื้นถนนสายเลียบหาดเฉวง ให้กลับมาคึกคักรับปีใหม่ เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2513 นำโดยนายธีรพงษ์ช่วยชูนายอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยนางสุภการยอดฉุน ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุย นายวรสิทธิ์ผ่องคำพันธ์ นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย ได้ประชุมร่วมกับคณะกรรมการสมาคม และสมาชิกของสมาคม ได้ร่วมกันประชุมจัดงานภายใต้ชื่อ สมุยปังปุริเย่หรือ Christmas and New Year 2021 Festival โดยจัดให้มีการจัดทำแผนและรูปแบบการจัดงาน ทั้งนี้การจัดงานสมุยปังปุริเย่ได้กำหนดจัดขึ้นบริเวณถนนสายเลียบหาดเฉวง โดยจะมีการปิดถนนเพื่อเนรมิตให้เป็น Walking Street ที่ได้มีการออกแบบให้เป็นถนนสายศิลปะ มีการแสดงดนตรีสดและเร้าใจไปกับเสียงเพลงจากดีเจชื่อดัง พร้อมกับการแสดงแสงสีเสียง ที่จะเนรมิตถนนสายเลียบหาดเฉวง ตลอดระยะทาง 300 เมตรภายในงานให้สวยงามสำหรับผู้ที่เข้าร่วมในครั้งนี้ ควรที่จะสวมใส่เสื้อผ้าที่มีสีสันสดใส หรือใส่เสื้อกล้ามที่มีสีสะท้อนแสง นอกจากนี้ผู้ที่เข้าร่วมงาน จะได้ถ่ายรูปเซลฟี่กับจุดเซลฟี่ถึง 5 จุด เพื่อร่วมส่งต่อความประทับใจให้กับเพื่อนๆ และเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุยสำหรับพื้นที่การจัดงานระยะทาง 300 เมตร สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้มากถึง 2,000 คน ซึ่งกิจกรรมสมุยปังปุริเย่หรือ Christmas and New Year 2021 Festival ในครั้งนี้จัดตรงกับวันคริสต์มาสสำหรับบรรยากาศการจองห้องพักของนักท่องเที่ยวพบว่าช่วงวันคริสต์มาสถึงวันปีใหม่ มีการจองห้องพักแล้วกว่า 20% ซึ่งคาดว่าใกล้ถึงวันจัดงาน จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเกาะสมุยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการจัดกิจกรรมเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว ภายใต้ชื่องานสมุยปังปุริเย่จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะฟื้นถนนสายเลียบหาดเฉวง ที่อดีตมีความคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยว ให้กลับมาเป็นถนนสายสำคัญของเกาะสมุยอีกครั้ง
ชาวเกาะสมุยแล้วทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นความดีใจของผมได้มาพบปะพี่ๆน้องๆชาวเกาะสมุย เพื่อจะได้ช่วยกันคิดนะครับว่าถนนเฉวงที่เราคิดว่ามันร้างเนี่ยเราคิดว่าไม่มีคนเดินเนี่ยเราจะทำกันอย่างไร วันนี้โดยทุกภาคส่วน ในส่วนของเฉวงเองและเกาะสมุยเองนะครับ เราเดินมาถึงจุดที่ว่าวันนี้เราจะปลุกให้ถนนเฉวงของเราเนี่ยตื่นจากการฝันร้าย ตื่นจากการหลับไหลทั้งหมด การปฏิบัติการครั้งนี้ต้องขอความร่วมมือพี่น้องชาวเกาะสมุย หรือบุคคลทั้งหมดที่เคยมาเที่ยวที่นี่ วันที่ 24 25 26 27 แล้วก็จะมี lighting ยาวไปถึงข้ามปีเลยครับ เพื่อจะทุกคนมาถ่ายรูปได้มาเที่ยวได้มาชิมได้ เราจะมีดนตรีดีๆนะครับ คนในท้องที่เรามีแสง lighting ที่ออกแบบโดยทีมวิศวกรของสมุยเอง ซึ่งเรามีความรู้ความสามารถ วันนี้เราเตรียมพร้อมจะปลุกขึ้นมาแล้วนะครับ โดยไม่มีเงินงบประมาณในมือ วันนี้เราขอสนับสนุนจากทุกภาคส่วน ถ้าท่านอยากมีส่วนร่วม อันที่หนึ่งนะครับสนับสนุนได้ที่ ป้าจิ๋มนะครับสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยเม็ดเงิน2สนับสนุนแรง 3สนับสนุนความสะอาด 4สนับสนุนการมาเที่ยวงานครั้งนี้ซึ่งจะทำให้ตลอดเส้นของเฉวงกลับฟื้นคืนมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งและนี่คือสิ่งที่เราอยากจะสื่อสารให้ท่านได้ทราบว่าวันนี้เรากำลังปลุกถนนของเฉวงให้ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งและเราเชื่อว่าท่านจะมีความสุขที่ได้มาเที่ยวสมุยในเวลาอันใกล้นี้ครับ
ที่ท่านส่งมาให้ผมถ่ายจากสถานที่จริงนะครับ
อ๋อ
ตัวตู้อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะไปดู
ถ้าตู้ตรงนี้ยังไม่ได้ทาครับยังเป็นสีเทา
อยากไม่รู้ตู้นี้อยู่ตรงไหน เนี่ยใครเห็นบ้าง
อ่าไม่ใช่
ตู้
เป็นแค่กราฟิกใช่ไหม
ใช่ครับ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ไฮไลท์ที่สุดก็คือเราจะมีเวทีนะครับ แล้วก็เต้นกันอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นไฮไลท์สำหรับการแสดงนะครับ แล้วระหว่างนั้นเนี่ยเราก็ไปสำรวจแล้วว่าเราจะทำ backdrop นะครับ ตามจุดสีฟ้าๆเนี่ยครับท่านนะครับ1จุด2จุด3จุดเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ แต่เราคงจะใช้ไวนิลในการขึงแล้วก็ขึงให้ตึงที่พี่ตั้มบอกขึงให้ตึง แล้วก็ใส่ image เข้าไป นะครับ แล้วอาจจะมีเก้าอี้มีอะไรให้คนถ่ายรูปนะครับ แต่วันนั้นก็เชิญชวนให้ทุกคนใส่เสื้อกล้าม